พลิกปูมประวัติจีนไต้หวันทำไมทั่วโลกถึงยอมรับแต่จีน หากใครสนใจและติดตามการเมืองโลกจะทราบดีนะครับว่าในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและเวทีการเมืองโลก จีนกับไต้หวันเป็นหนึ่งในคู่กรณีพิพาทที่ดุเดือดที่สุดคู่หนึ่ง และไต้หวันเองก็ยังไม่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศส่วนใหญ่ ให้มีสถานะเป็นเอกราช กับการยอมรับแต่ประเทศจีนเพียงประเทศเดียว สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ยุคสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้เข้ากุมอำนาจในจีนแผ่นดินใหญ่แบบเบ็ดเสร็จ และเรียกขานจีนในชื่อใหม่นามว่าสาธารณรัฐประชาชนจีน ส่งผลให้พรรคก๊กมินตั๋งที่ครองจีนมานานหลายทศวรรษนับแต่หมดยุคราชวงศ์ชิง ต้องพบกับความพ่ายแพ้ และต้องอพยพมาตั้งถิ่นฐานในไต้หวันแทน พร้อมกับชื่อใหม่ในนามสาธารณรัฐจีน ในห้วงเวลาเดียวกันแม้ศึกในจะพ่ายแพ้ แต่ศึกนอกสาธารณรัฐจีนได้ร่วมเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น และมีที่นั่งใน ยู เอ็น อย่างสง่าผ่าเผยรวมถึงได้รับการยอมรับจากนานาชาติในฐานะตัวแทนของจีน ควบคู่ไปกับการที่ทั้งสาธารณรัฐจีนและสาธารณรัฐประชาชนจีนต่างแย่งกันมีบทบาทในเวทีโลกเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากประชาคมโลก เมื่อเวลาผ่านไปด้วยอิทธิพลและการเติบโตในทุกมิติอย่างก้าวหน้าของจีนหรือสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยเฉพาะในแง่ทางการเมืองภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจทำให้นานาประเทศเริ่มให้ความสำคัญและให้พื้นที่กับจีนมากขึ้นแทนที่ของสาธารณรัฐจีนจนที่สุดในประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง สาธารณรัฐจีนได้สูญเสียสถานะการเป็นสมาชิกของตัวแทนชาวจีนในเวที ยู เอ็น ก่อนที่อีก เจ็ด ปีต่อมา ยู เอ็น จะประกาศรับรองให้มีเพียงจีนเดียวคือจีนแผ่นดินใหญ่พร้อมตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับสาธารณรัฐจีนในทุกมิติเช่นเดียวกับนานาประเทศที่ต่างถอนการรับรองสถานะการเป็นรัฐของสาธารณรัฐจีนหรือไต้หวันพร้อมทั้งให้การรับรองจีนหรือสาธารณรัฐประชาชนจีนแทนส่วนไต้หวันได้กลับเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูภายในอย่างเต็มรูปแบบนับแต่นั้นเป็นต้นมาจีนจึงถูกให้ความสำคัญจากนานาชาติว่ามีเพียงประเทศเดียวคือสาธารณรัฐประชาชนจีนและนำมาซึ่งการที่จีนระบุชัดว่าจีนมีเพียงหนึ่งเดียวและไต้หวันเป็นเพียงหนึ่งในดินแดนของตัวเองเท่านั้นขณะที่ไต้หวันพยายามเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองควบคู่กับการเป็นคู่กรณีพิพาททางดินแดนกับจีนเรื่อยมาจนปัจจุบันเปิดเบื้องลึกสามแคนดิเดตผู้นำไต้หวันการเลือกตั้งผู้นำไต้หวันที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมนี้มีผู้ท้าชิงแคนดิเดตตำแหน่งผู้นำด้วยกันสามคนประกอบด้วยคนที่หนึ่งนายไลซิงเต๋อรองผู้นำไต้หวันคนปัจจุบันจากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือ ดี พี พี สอง นายโหโยอีนายกเทศมนตรีนิวไทเปจากพรรคฝ่ายค้านหลักก๊กมินตั๋ง สาม นายเขอวินเจ๋ออดีตนายกเทศมนตรีกรุงไทเปจากพรรคประชาชนไต้หวันหรือ ที พี พี ซึ่งทั้งสามคนมีที่มาที่ไปและท่าทีต่อจีนที่แตกต่างกันอย่างมาก เริ่มที่นายไลท์ผู้เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านไตจบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก่อนจะเข้าสู่การเมืองในปี สองพัน และเข้าทำงานกับผู้นำไต้หวันคนปัจจุบันในฐานะรองผู้นำไต้หวันตั้งแต่ เจ็ด ปีที่แล้ว ซึ่งทำให้เจ้าตัวได้อิทธิพลทางความคิดมาจากพรรคและทำให้มีแนวนโยบายพาไต้หวันห่างออกจากจีนเหมือนอย่างที่พรรคทำมาโดยตลอด คำสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งของเจ้าตัวเคยทำให้จีนไม่พอใจ และตราหน้านายไลว่าเป็นตัวปัญหาพร้อมชี้ว่าการกระทำของเจ้าตัวสร้างความเสี่ยงให้เกิดสงครามได้ง่ายในอีกทางนักวิเคราะห์หลายฝ่ายเชื่อว่านายไลและพรรค ดี พี พี ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มตะวันตกโดยเฉพาะจากขั้วตรงข้ามจีนส่วนผู้ท้าชิงคนที่สองคือนายโหโยอีอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าสู่การเมืองในปี สองพันสิบ ก่อนได้รับเลือกให้เป็นนายกเทศมนตรีนครนิวไทเปติดต่อกันสองสมัยการเป็นลูกหม้อของพรรคมาอย่างยาวนานทำให้เจ้าตัวเดินตามรอยนโยบายของพรรคที่มีท่าทีอ่อนน้อมและสวามิภักดิ์ต่อจีนซึ่งแตกต่างกับนายไลอย่างชัดเจนแม้นายโหจะไม่เคยตอบถึงจุดยืนที่มีต่อจีนแต่เจ้าตัวก็เคยให้สัมภาษณ์ทำนองว่าไม่พยายามที่จะให้ไต้หวันเป็นอิสระในทางเดียวกันพรรคฝ่ายค้านหลักก๊กมินตั๋งก็มีนโยบายชัดเจนมาตลอดว่าต้องการรวมกับจีนซึ่งนั่นทำให้นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองนะครับว่าพรรคฝ่ายค้านหลักก๊กมินตั๋งจะเป็นการปูทางไปสู่การรวมกับจีนได้และยังตั้งคำถามว่าพรรคอาจได้รับการสนับสนุนจากจีนอยู่เบื้องหลังด้วยขณะที่ผู้ท้าชิงคนสุดท้ายอย่างนายเขอวินเจ๋ออดีตศัลยแพทย์อุบัติเหตุที่ผันตัวมาเป็นนักการเมืองเมื่อสิบปีที่แล้วด้วยการก่อตั้งพรรค ที พี พี ที่ได้สสแค่ห้าคนจากการเลือกตั้งเมื่อครั้งที่แล้วแต่ในครั้งนี้หลายสื่อคาดกันว่าพรรค ที พี พี ของเจ้าตัวจะได้ฐานเสียงที่มากขึ้นจากกลุ่มคนรุ่นใหม่แต่อาจจะไม่ได้เสียงจากกลุ่มคนรากหญ้าพร้อมด้วยภาพลักษณ์ที่เป็นกลุ่มคนชนชั้นนำบ้านมีฐานะจึงดูเข้าถึงได้ยากส่วนนโยบายที่มีต่อจีนของนายเขอค่อนข้างแข็งก้าวแต่ยืนอยู่ตรงกลางเอียงไปทางจีนเล็กน้อยโดยเจ้าตัวเคยกล่าวหาพรรค ดี พี พี ว่าเสี่ยงทำให้เกิดสงครามกลางเมืองและโจมตีพรรคฝ่ายค้านหลักก๊กมินตั๋งว่าโอนอ่อนต่อจีนมากเกินไป สำหรับตัวเก็งที่หลายสื่อคาดการณ์กันว่าจะชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้คือนายโหโยอีของพรรคฝ่ายค้านหลักก๊กมินตั๋งแม้จะแพ้การเลือกตั้งผู้นำมาในสองครั้งหลังสุดแต่เชื่อกันนะครับว่าครั้งนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของพรรคและหากพรรคชนะจริงจะปูทางไปสู่การรวมกับจีนในปีนี้ได้อย่างที่นายสีจิ้นผิงเคยกล่าวไว้ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาส่วนนายไลตามมาอยู่ในอันดับที่สองขณะที่นายเขอจากพรรค ที พี พี ถูกมองว่าไม่มีโอกาสชนะในศึกครั้งนี้ย้อนกลับไปในช่วงปีใหม่นายสีได้กล่าวสุนทรพจน์ไว้ทำนองว่าไต้หวันเป็นดินแดนหนึ่งของจีนการรวมไต้หวันเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจีนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและก่อนหน้านั้นไม่กี่วันนายสีก็ได้กล่าวทำนองเดียวกันต่อคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์จีนว่าการรวมแผ่นดินมาตุภูมิอย่างสมบูรณ์เป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เพราะเป็นความต้องการของประชาชนและจีนจะทำทุกวิถีทางหากใครคิดแบ่งแยกไต้หวันออกจากจีนอันสอดคล้องกับหลักการนโยบายวันไชน่าหรือนโยบายจีนเดียวที่จีนประกาศมาโดยตลอดซึ่งตามคำนิยามแล้วจะหมายถึงการที่มีเพียงรัฐเพียงรัฐเดียวที่ใช้ชื่อว่าจีนคือสาธารณรัฐประชาชนจีนหรือจีนแผ่นดินใหญ่อันเป็นสิ่งที่จีนเน้นย้ำให้ทุกชาติทั่วโลกเข้าใจและปฏิบัติตามหลักนโยบายนี้อย่างเคร่งครัดหากต้องการดำเนินสัมพันธไมตรีกับจีนโดยประเทศส่วนใหญ่ในโลกก็ให้การยอมรับและปฏิบัติตาม